มาดูการประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาตินะคะ ซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นการประชุมสปชครั้งที่ 2 แล้วนะคะ โดยครั้งนี้ค่ะจะมีการนัดประชุมเพื่อเสนอรายชื่อคนนอกค่ะร่วมเป็นกรรมาธิการด้วยนะคะ
ค่ะ
ยกร่างรัฐธรรมนูญในวันนี้นะคะ ขณะที่ท่าทีของสมาชิกบางส่วนค่ะ ก็มีทั้งสนับสนุน แล้วก็คัดค้านมติของที่ประชุมวิปด้วย
ค่ะ
ที่ให้สรรหาจากบุคคลภายใน 15 คน และภายนอก 5 คนด้วยกันค่ะ การประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปชครั้งที่ 2 ในวันนี้ เวลา 10 นาฬิกา สมาชิกสปชได้เตรียมเสนอที่ประชุมพิจารณาแนวทางการสรรหาบุคคล เข้ามาทำหน้าที่เป็นคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ในส่วนของสปชจำนวน 20 คน โดยวิปสปชชั่วคราว เสนอให้นำบุคคลภายนอกร่วมเป็นกรรมาธิการ 5 คน ซึ่งนายไพบูลย์นิติตะวัน สมาชิกสปชเปิดเผยว่าเตรียมโหวตคัดค้านแนวทางดังกล่าว เพราะรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวได้ให้สิทธิสปชเป็นกรรมาธิการยกร่าง แต่หากมีสปชแสดงความจำนงไม่ครบ ก็สามารถนำบุคคลภายนอกมาทำหน้าที่ได้ จึงเห็นว่าควรให้โอกาสกับสมาชิกสปชก่อน ขณะที่นายอลงกรณ์พลบุตรวิปสปชชั่วคราวเปิดเผยว่า การประชุมวันนี้จะชี้แจงเหตุผลให้สมาชิกสปชเข้าใจเหตุผลที่ให้มีคนนอกเข้ามาทำหน้าที่ ซึ่งมีทั้งกลุ่มการเมืองตัวแทนคู่ขัดแย้ง และประชาชนเข้าร่วม ซึ่งจะทำให้การยกร่างรัฐธรรมนูญเกิดความหลากหลายเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้น